สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย อีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตากับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสด งดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นๆนี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทยไหนนี่เออ นี่คือ ต้นพลูปีกนกท่านผู้ชมเอ้ยป้าที่โท อยากคุณจักคนตั้งชื่อเด้เนาะว่า ทำไมถึงเรียกว่าพลูปีกนกเออมันต้องมีที่มาที่ไปละเขาจึงเรียกพลูปีกนก เห็นบอกเพิ่นเอา รากเพิ่นมากอดใส่อัน เสาต้นไอ้ที่คุณตาเอาตะเกียบ เอาตะเกียบมาแล้วก็เอา อากาบมะพร้าวมาพันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นบ่ แล้วก็ อ่าเพิ่นก็สิเอาหากเพิ่นมากอดขึ้นเนาะเออมากอดมาเกี้ยวขึ้น อ่าอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นพลู บ่สิเป็นพลูด่าง พลูราชินีหินอ่อนพลูงาช้าง หรือพลูปีกนกตัวนี้เนาะเป็นเป็นต้นไม้แบบเถาเป็นเครือนะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเวลาได้ระระยะหนึ่งเขาก็จะออกรากนี่นี่ออกรากตรงบริเวณตรงข้อใบนี่ข้อใบ เราก็สามารถเอาไปเพาะปลูกไปเพาะชำได้เนาะตัดเอาไปปักชำตัดเอาไปปักชำ อ่าหรือว่าเอาเอาดินมาหุ้มใส่จักน้อยนะ แล้วก็พอเขารากเขาเต็มแล้วก็ตัดออกนะตัดออกอืม นี่คือเทคนิค เล็กๆน้อยๆในการขยายพันธุ์ต้นพลูปีกนก ทีนี้มาพูดถึงคุณสมบัติของพลูปีกนกสักเล็กน้อยเนาะ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย นอกจากพลูปีกนกจะเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ยังมีประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะ ประการที่สองก็คือเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม ตามห้างร้านบริษัท บ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมต่างๆนี่ มักสิเอาต้นพลูปีกนกอันนี้ไปประดับนะไปใส่ในกระถางสวยๆงามๆ กระถางเซรามิกเห็นบอก มันคู่กับต้นพลูปีกนกนี่มันสวยมันงามมันเป็นตะแพงอืม เป็นตะแพงในที่นี้นี่ อ่ะก็คือว่าน่ารักนะบ่แม่นว่าราคาแพงนะ พลูปีกนก ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ในลำดับต้นๆเพราะว่า ตามธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้านี่นะ พลูปีกนก จะคลายออกซิเจนออก ในเวลากลางวันเพราะว่าอย่าง ตามที่เราเคยเรียนในหนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่อ่าบ่ว่าสิเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยนะ ต้นเล็กๆต้นหญ้า ก็ล้วนแล้วแต่คลายออกซิเจนทั้งนั้นนะ <coughs> ต้นใหญ่ก็คลายออกซิเจนเยอะ ต้นเล็กก็คลายออกซิเจนตามแต่กำลังต้นไม้ของตัวเองตามขนาดว่าง่ายๆไปอืม ถ้าปลูกไว้เยอะๆมันก็สิ เกิดออกซิเจนหลายๆเขาเรียกว่า มวลสารความ ความ บริสุทธิ์เพราะว่าร่างกายของเฮานี่ต้องการออกซิเจนได้นะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืน <coughs> ตามที่เฮาเรียนเนาะ มันก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพราะฉะนั้นแล้วกับต้นไม้บางชนิดหรือหลายๆชนิด ไม่ควร นอนอยู่ใกล้ๆต้นไม้เวลากลางคืน เพราะว่าเฮาสิได้ รับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ทีนี้มาพูดถึงต้นพลูปีกนกเอาไปทำประโยชน์ อื่นๆอะไรได้บ้างนะ ในเรื่องของการเรียนรู้ คุณครู บางท่าน หรือ หลายๆท่านนะ ที่สอน นักเรียนในลำดับประถมหรือมัธยมก็ดีนะก็แล้วแต่ว่า จะเอาไปบูรณาการ กับการเรียนการสอนในวิชาอะไร สมมุติว่าครู สอนชั่วโมงนี้นะ ศิลปะศึกษา ครูก็จะให้นักเรียนเอากระดาษดินสอมาวาด ต้นพลูปีกนก เพราะว่ามันสวยงามนะมีลาย บอกมีลาย มีลายศิลปะ เป็นหลุมเป็นนั่นนี่นี่นั่นนะ หรือ ในชั่วโมง วิทยาศาสตร์เบื้องต้น <coughs> ขอไปก็ให้นักเรียนได้ ศึกษาเกี่ยวกับ ต้นไม้ต้นพลูปีกนกอันนี้ใบ มีหน้าที่อะไร ปรุงอาหาร กิ่ง ลำต้น มีหน้าที่รำเรียงอาหาร นะ รากมีหน้าที่ดูดอาหารขึ้นมานะเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบ นี่ก็คือ วิทยาศาสตร์เบื้องต้น ถ้าในระดับ มหาลัย ก็จะต้องพูดถึงเรื่องของ การวิเคราะห์วิจัย การศึกษาหาข้อมูล ว่าแท้จริงแล้ว ต้นพลูปีกนกนี่ ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศใดกันแน่นะนี่ก็คือ ในเรื่องของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น อืม วิวัฒนาการของการเจริญเติบโต ของต้นพลูปีกนกเป็นอย่างไรบ้าง นะ อันนี้ในเรื่องของความละเอียด การเพาะเลี้ยงการเพาะปลูกการขยายพันธุ์ อ่าการซื้อการขายในเรื่องของการพาณิชย์ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ระดับสูงๆนะ อ่า เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็มา present หน้าห้องนะอาจารย์ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ก็จะได้คะแนนเยอะ ทีนี้เมื่อ present ได้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เอาไปขาย ในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ใน Facebook เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้นะ เออ หมดหรือยังคุณประโยชน์ยัง เวลาที่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ หรือ เวลาลูกหลานมาเยี่ยมนะคุณตาคุณยายก็สิมอบเอาต้น พลูปีกนกอันนี้ให้เป็นของขวัญ แจกลูกแจกหลานนะ
วันนี้ยายก็ไม่มีอะไร ที่จะมอบให้พวกเธอในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยายก็มีต้นไม้มงคลจะมอบให้พวกเธอ พลูปีกนกเป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ประดับบ้านประดับเรือน ทำให้มีมงคลแก่บ้านแก่เรือน แล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามนี่เหมาะแก่ บ้านพักของพวกเธอนี่เอาไปเลยคนละหนึ่งกระถางนะหลานๆ
ว่าสันปาทิโทมาเยี่ยมยายเออ เอากาแฟกาแฟเอาโอวัลตินเอานมเอาขนมนมเนยมาฝากคุณยายคุณยายแล้วก็เอาต้นไม้มงคลพลูปีกนกอันนี้มอบให้กับหลานๆที่มาเยี่ยมนะเออไปบางคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้วคือคุณตาวิถีไทยนี่มักขนาดไหนถ้าได้ต้นไม้มงคลเป็นของขวัญของชำร่วยนี่เออ เออได้การได้การคุณนานับประการประโยชน์มากแท้พลูปีกนกนี่เออ มีอีกไหมคุณตาวิถีไทย นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม <coughs> ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ไม้แห่งการสร้างรายได้ และก็ไม้แห่งการ ผูกมิตรสัมพันธ์ไม้แห่งการ ขอบคุณนะอ่าหรือเป็นของขวัญ ให้กับคนที่เรารักเราชอบเห็นไหมเออปะที่ทุกจบคลิปนี้นี่สิไปหามาปลูกจักกระถางนึงเด้อคุณตาวิถีไทยเอาส่งมาให้แน่นี่นี่นี่กระถางแบบนี้เท่าใดเพิ่นว่า <laughs> ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะ พลูปีกนกต้นนี้นี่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 เวลาส่งคุณตาก็สิห่อตุ้มนะเอาเอาดินออกห่อตุ้ม แล้วก็ใส่กล่องบรรจุกล่อง ต้นนี้ก็บ่หลายดอกประมาณจักสองร้อยไปต้นนี้เอาใครอยากได้ทักเข้ามานะ อ่าค่าต้นไม้สองร้อย ส่วนค่าส่งก็คิดตามราคาจริงเวลาที่เราเอาไปส่งเนาะไปส่งอยู่ใน ไปรษณีย์ก็ดี เคอรี่ก็ดีนะอ่าเขาก็คิดตามบิลนั่นละส่งไปเอาตามนั้นหกสิบกับหกสิบห้าสิบกับห้าสิบอ่า ส่วนใหญ่ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่าส่งห้าสิบหกสิบบาทประมาณนี้บ่เกินนะถ้าเบาๆ อ่า เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ พลูปีกนก ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม